ตรงนี้จะเป็นเส้นทางที่เขาจะต้องเดินไปสวนตาลือนะคะ ก็ต้องสอนนิดนึงแหละ ดูอะมัน เพราะว่าเราหว่านข้าวไปแล้วเนาะ เนี่ย อันตรายนิดนึงนะคะ แต่จะมีตัวเนี้ย ตัวที่เดินหลังสุดเนี่ย มันค่อนข้างนิสัยแย่มาก เห็นมันจะชนตัวอื่นฮะให้ล้มหรือมันจะชนตัวอื่นนะคะ ให้ตกลงไป เพื่อที่จะเดิน ผ่านข้าวไปเลยเนี่ยข้าวเรานะคะ ข้าวเราหว่านเองเนาะ เกิดบ้างไม่เกิดบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณสวนของนาตาทั้งหมดเลยนะคะ แกก็จะมีสระของแก วัวเราก็จะอาศัยตานะคะ มาอยู่ ตรงนี้ ก็จะมีบ้านแกอยู่ข้างในนู่น บริเวณแถวนี้ก็กว้างอยู่นะคะ น่าจะ10 กว่าไร่ ตรงนี้ก็จะเป็นนาที่เราทำให้แกนะคะ 14 ไร่ ที่เรามาทำให้ตา ก็จะเป็นการแบ่งข้าวกันนะคะ ตรงนี้